น่ะเหยียบขี้งัวน่ะโอ้ย คนสิไปโรงเรียนนี่สิรอดอยู่บ่ มาเก็บเอาเครื่องเอาของสิไปโรงเรียนโอ้ย ติ้วบ่ได้ไปเผาบักหำได้ ติ้วไปส่งอีแล้วติ้วก็มาได้ บักหำสิอยู่นำไผ
ป้าโชว์เลยรถงามแค่นี้
สิไปโรงเรียน
โรงเรียน
มืออาจอไปนำ
อยากเอาเมื่อหน้าจะบ่เฒ่า
โดย
สุดโรงเรียนเพิ่น
โรงเรียนบ่นี่
สิไปโรงเรียน
บ้านได้แล้วบัดนี้
ผู้แล้วมาเฮือนผู้แล้วมาหาอีผู้แล้ว ยังมื้อเช้าหรอกเมื่อบ่เฒ่ายังมื้อแลงเข้ามา
ป้าสุดโดด
ถ่วงท้องให้อีกเลย
เดือนไหน
มาเดือนหน้าเนี่ยสิเดือนสิมาแล้วนี่
โอ้ยยังเดือนสิมาอยู่
เออ
ไปได้บ่ชองหมด
ใหญ่โพดแล้วบ่เฒ่า
เอ้ยใหญ่สิบ่หุ่มซ้ำ
ใหญ่อะไรเด้อเนาะ
ชองหั่นแหละ
ผู้เดียว มันหนักท้องใหญ่เฒ่าเอ้ย เออคนนั่งท้องใหญ่นั่งท้องหนา เออเขาก็อยากได้ซองอยู่มันหนักบ่ได้ มันจังพอเลยเนาะ เออ ตอนนี้กำลังสิไปแล้วพี่น้อง ยายเงิงย่างไปส่งน้องอี ข้ามาก็มากับอาเต้ ส่วนซาซุยก็ตามไปถ่ายคลิปให้เบิ่งซื่อพี่น้องเอ้ย ข้ามาก็ขี่จักรมาคือเก่า โอ้ย ออนซ่อนเด้ท่าขี่รถ เจ้าบ่ขึ้นน้ำพาติแม่ เจ้าสิย่างเอาบ่ เจ้าประหยัดน้ำมันซอยเฮาบ่แม่ <laughs> แหวเอาเครื่องไปเมียนแม่ เต้ เอาเครื่องไปเมียน มาฮอดเขิงทาง โรงเรียนบ่ได้เข้า มันบ่อยากแก้ก็สร้างมันนะแม่ มันอยากแก้ก็อย่างมันนะไปเฮาก็ลบเมื่อ บ่ได้ข่าวโรงเรียน ฮะ ถ่ายแล้วมันบ่มีแล้วก็เมื่อแล้วเฮ้ย วันจันทร์ผู้บอกละ ผิดหวังกลับคืนบ่ลูกบ่เมื่อปะ
หลักไป
ไปได้โรงเรียนบ่ได้ข่าว
หนูหลักเขาห้องเรียน
โอ้ยว่าโรงเรียนบ่ได้ข่าวกับ ในครูบ่มี
ในครูบ่มีนะ
หนูหลักไป
ไปเมื่อ
มาเมื่อเขาห้องเรียน
จะเข้ากับผู้ ให้แม่มันพาไปเขามันจะเข้ากันดิมันไปเห็นโรงเรียนบ่มีคนนะ
ไปสติ จะมีไผนะฮะย่านได้ลูก มาแก้เสือเอาสู้
บอ
อามาหันจะลงเสือนี่ไปไปสินะไปโลดไปไหนกันโอ้หลัดเด้อโหลดเด้อโหลดเด้อไปตัดหนาโหลดเด้อ
มันสิ มันสิเปื้อน
ย่างมาท่านได้ข่าวปีกายกับไปหน่อยหนึ่ง เหือเตะเหือเต้นโอ้ยเบิ่งแม่เสียหาย
โอ้ย
แกออกเสียขาวนะฮะ
แกเสือขาวมันสิเปื้อนนะมือเขาเฮียนนะลูกมันเปื้อนได้
บอ
เอ้าอ้ายก็สิเก้คือกันฮะ
ไปฮะโง่
ฟังดู
บอเมื่อ
นะสาวอย่าไปเด้อบ่ดูรถไฟมา
บ่เมื่อกับผ้ามันไปชุยไปน้ำก้นเขาแหละไปบ่เห็นไผกับผ้าเขาลบ อันนั้นรถใหญ่มากเลยรถใหญ่มากอย่าพาไปเด้อ
อย่าพาไปเด้อ
รถไฟใหญ่นะ
เออลูกเฮานี่นะอันนี้ เออ ต้องเฮาเลี้ยงอะไร
ไปลูกเด้ออย่าขี่ตัดหน้าทางลูกเด้อ
หมูดาวก็เมื่อแล้วว่าเอ้ยหมูก็เมื่อเห็นบ่หูป้ามาเล่นเอ้ยหมูผู้ป้า
สบายดีสบายดีอาเตะสิไปโรงเรียนครูบ่ได้เขาเนาะครูไปร่วมเพิ่นห่างๆเอาพี่น้องเอ้ยห่างแต่ทำอีทนั่นแหละ
ไปน้ำหมูปะ
อย่าขี่ไปตัดหน้าเขาเจ้า
ไปน้ำหมูปะ
เออไปเห็นน้ำหมกเด้อ หมกก็เมื่ออะไร
ไปกลับบ้าน
ไปไกลกลับบ้านกะเบิ่งแน่เบิ่งรถหน้าทั้งหน้าทั้งหลังเลี้ยเบิ่งอย่าออกคนทางนะลูก
กลับ
ไปไอ้อีกลับไอ้อี
กลับไปลีน้ำหมู
มาแก้เสือสนุกบ้านนี้
บอกแก้
เอากะแก้เอาได้เสือ
ไออีก็สิแก้คือกัน
ไอ้อีกะแก้คือกันมาห้ามกะแก้เด้อ
แก้เอื้อน
เออไปเมื่อแก้อยู่เพื่อนไป ไปไอ้อีพาเมื่อลูก
ไป ไปเอื้อนเอื้อนหมูคุณ
เบิ่งเด้ออย่าไปใกล้น้องซาเด้ออีเด้อ
หมูไปเอื้อนเอื้อนหมูคือรอ
แต่น้องซาตรงน้ำตายเด้อลูก
แม่หมูไปเอื้อนเอื้อนหมู
เออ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 
แม่ไปกันแล้ว
ไปอยู่ดีไม่แห้งลูก
แม่
ลูกใจคือลบออกลบเขาเลย อ่ะเดี๋ยวเอารถไปเมียนบ่ ไปมาตะเฮือนบ่ เอออย่าพาอย่าพา อ่ะ นะ หลีกเด้อหลีกรถเด้อ
มีไข่อยู่ในห่านนี่
ไทยแล้วดังนี้อยู่
เฮ้ยถ้าเออ ไปซื้อหอยต่อมาอากินเนาะ
ได้ ยัง โถขี้ปุ่นเรื่องร้าย ตา
รถจะปั้นตัดรถกับเจ้านะเห็นบ่นะรถจะกระจักกระเจ้ามา
มาหาเมื่อไป
ออกรถให้เบิ่งหน้าเบิ่งหลังรถก็เจ้าสิเหยียบตายลูก
ขี้พุ่นพุ่น ตา
นี่ มาม่าเขาก็แจ้งการมาใหม่มาสมัครแพงแต่เก็ต190ผู้พัน
ไปไป
มาเถอะ
ขึ้นราคาเบิดเดี๋ยวนี้นะ
หาม
แจ้งการมาเบิดเมื่อวานนี่
ไป
เรื่องนี้บอก
ไปไปเมื่อแกอยู่เฮือนเด้อ อะ
ไปแม่เอามา
พีบรถซองตีนมาเนาะ
แกกับน้ำมันถูก
ถึงมันบ่ได้ไปโรงเรียนมันก็กลับมาคือเก่า
นี่นะถ้าแม่โลดตะวันนี่
อืม
แม่โลดยังไงที่ซ้อนนั่นนี่
ในนี่โรงเรียนใหญ่นี่
เออ คือว่าเนี่ยไร
เอามึงยังอีกบ่ จะรู้ว่าเขาบังคับนะมือวันจันทร์บ่
มือวัดจันนี่นะของเขาไปมาเลยเขาอยู่นอก ในครูที่ไปร่วม
วันจันทร์เพื่อจะจังเอาไปฝากใหม่
มือนี่บักใจสีขาวและวัดสุกนี่ บ่สีร้ายกับตักไปซอกสอบไปสีเนี่ยลูกชมดี เฮ้ย ไถยางนอกที่สีไทยนอกสุดจากไทย
ผู้ไปลงคางผู้อีเอ้ยมันยากกะดิ
เมื่อคืนนะใช่ค่ะ
แก่แล้วโรงเรียนบ่ได้เขา ไปส่ง ไปส่งกักแน่
คอยที่นอกเนี่ยเออ
มันก็กลับมาป่วนอยู่ในนี่อีกเลยเนาะให้อยู่เฮือนอยู่ห้านก็บ่อยู่พี่น้องเอ้ย
อืม นี่แต่มาเอวอยากขนมอยู่สิบ่
อืม
บ่มีข้าวกิน
มันมาพี่ละแซ่บเบิดขนมก็เป็นแซ่บอยู่พี่นะ
เออ หิบขึ้นขึ้น
ไปปงอยู่เตียง
ขึ้นขึ้นขึ้นให้มันยึดผู้ปะทีอยู่ผู้ ดึงขึ้นอี รถจะตายน่ะมันสิคูเบิดล่ะ
ผู้แรกลูกจิกลูกจักเนี่ยมันก็รุดบ่เลย
อืม
บ่ลองบ่แรง
เข้ามาจะตายไปแหละ
โอ้ระวังตกกายผู้ไปเลยเด้อ
นั่นมาเจ้าห้องมาแต่เจ้าแล้ว ตัก ว่าเจ้าอยู่นั่นนะ
ยายเงิงเพื่อทำความสะอาดตาราง
เนี่ยมันเจ้าก็เฮ็ดแล้วก็ที่เขาที่นั่นก็ไป
ไอ้เจมส์เข่าอยู่ใช้โรงเรียนนะลูก นี่น้ำโมงนี่บ่
เออ
เขาป้อได้บังคับนะป.3
อืม
ไอ้อีนี่ยังป.1กดโปรดแล้วเราไปเขากันดิ ไอ้เจมส์จักปีแหละ9ไอ้อีจักปีแม่
6 7 ปีค่ะ
7 ปีเลยแหละ
6 ปี 7 ปีสิค่ะ
อีไปใช้ หกปหนึ่ง
อ๋อปหนึ่ง
โหมันสิ
ขึ้นไปอยู่แท้งพูดน่ะ
มันสิป .2บ่สาปีนี่
แล้วน่ะนักกาแฟ
การพลอยฟาดโลดแม่
หัว
การพลอยพาดมาโลด
ตักกับแล้วก็ตักอีกนี่โลดมาแล้วแล้วก็เล่นให้
ตลาดกัด ก่อน
เนี่ยมาเศร้านะมาตรงนี้แล้วก็เล่นให้
นะ ไอ้ไปไหน
เดียวค่ะ
เห็นกุ้งแล้วมันแตกใส่หูดังนะ
โอ้ย เจ็บบ่บัดนี้
อืม
บ่เจ็บ ป้าโทดังหวึงดังแหวบกันน่ะบ่เจ็บเก่ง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  เก่งหลาย เห็นบ่ไออี
เตะได้หรืองาม แต่กัน
ไปเฮ็ดงานแล้ว
ไปแล้วพี่น้องเอ้ยพอ สามสิขี่สามสิหวน สามสิเอาอีกมื้อนี้
เออเฮ้ยแปลกเข้ามา
เป็นไงเป็นงาม เอ๊ะ เจ๊ เจ๊ เจ๊บอกเลยกับมันงาม พ่อแม่นี่ รถนี่นี่ชู่ ชี่ ท่าก่อน ท่าไว้ไว้ กูถางนั่ง
โอ้โหโอ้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 